ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับมื้อนี้ยังคง พาพี่น้องนะครับมาหาอยู่หากินนะครับ เลาะโคกเลาะป่าหาเก็บเห็ดนะครับ ผม มื้อนี้เปลี่ยนจุดหมายใหม่นะครับ เปลี่ยนโคกใหม่ นะครับ มาลองโคกใหม่ แต่ก็เป็นโคกที่เคยมาเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ก็ถือว่ามาเทื่อแรก ของปีนะครับสำหรับโคกนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันกับ ESAN BANPA STORY ครับว่ามื้อนี้ จะได้เห็ดไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นะครับ มาลุ้นกับป่าใหม่นำกันครับผม นี่คือสภาพเห็ดของป่าใหม่นะครับ ผม มาบ่ทันดอกตูม เฒ่าส่วนใหญ่นะคุณนะ ก็เสียดายนะครับ ผมเนี่ย โอ้เฒ่าเบิดนะครับเนี่ย แต่ว่าดอกตูมก็พอมีอยู่นะครับเนี่ย ก็สิพยายามจะหาเอาดอกตูมมันได้หลายๆนะครับ เอาไปแกงกินแซ่บๆนะครับ ผมเนี่ย เห็ดป่านี่นะครับ มาช้าโพดนะครับ ดอกตูม ก็มีนะครับ ดอกเฒ่าก็หลาย ครับเพราะว่าที่เห็นให้พี่น้องเห็นนะครับ ผมเนี่ย หลายนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยครับผม นี่ครับ ผมป่านี่มีเห็ดอยู่นะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะเฒ่านะครับ ผม ดอกบานหลายนะครับนี่ ว่ากันมีดอกตูมดอกบานที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ผมนี่ ทีนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับนี่เป็นบาน ครับก็ถือว่า มาช้านะครับ แต่ว่าก็ พอได้ลุ้นอยู่นะครับ มีดอกให้เก็บอยู่นะครับ ผม นะครับ ผมอยู่จุดไม้นี้นะครับก็มีดอกตูมพอให้ได้เก็บอยู่นะครับ ผมนี่ ของบานก็หลายนะครับเนี่ย เสียดายนะครับ บานใส่เก่าว่าได้นะมันบานครับ ให้ลุ้นไปเรื่อยอยู่นะครับ ผม ส่วนมากจะเป็นดอกบานครับเสียดายนะครับ กันมากกว่านี้เพราะว่านะครับผม นี่พอได้อยู่นะครับ เสียดายเสียดายนะครับ มาช้าโพด มากกว่านี้จะได้ ดอกตูมๆงามอยู่นะครับ ผม แถวนี้นะแมนเบิดนะครับ ผมนี่ บานนะครับ ผมนี่ บานค่อนข้างที่จะเฒ่านะครับ ครับผม เอามือเขาค่อยเบื้องนะครับบ่ได้เอามีดเคลียร์ นี่ อู้นะครับ แต่สวรรค์อยู่นะครับ ผม ยังที่เป็นดอกบาน แต่ว่าก็ เลือกเอานะครับนี่ ดอกได้พอใช้ได้ก็เอานะครับ ผม ดอกได้เฒ่าก็เอาไว้เป็นแซ่เห็ดต่อไปนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ป่านี่ก็มีบ่ให้ลุ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันไปเลยครับผม นะครับผมยังคงมีดอก ที่ยังงามๆอยู่นะครับผม เคลียร์ หาไปเรื่อยนะครับยังคงมีเรื่อยๆนะครับผม ผมก็จะพยายามค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ มีคนมาหานะครับแต่ว่า มีคนหาน่าจะเป็นห้อยหาก่อนหน้านี้อยู่นะครับ แต่ว่าณเวลาตอนนี้ไม่มีผู้ใดมาหา เคลียร์แบบใจเย็นนะครับผมนี่ดอกงามนะครับ มีให้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับผมเพราะว่าเลี้ยวไป รู้สึกว่าจะมีเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ นี่ครับผมดอกตูมๆนะครับ มีเห็ดรุ่นเลยครับมีเห็ดรุ่นอยู่ข้างหน้ารู้สึกว่าจะแม่นนะครับผม อันนี้ผมว่าน่าจะแม่นเฮ็ดเบิดเนี่ย แม่นนี่ดีนะครับ แต่เป็นดอกบานนะครับผม ดอกตูมก็มีนะครับโอ้ สวรรค์สวรรค์นะครับผม จะเคลียร์แห้งเลยนะครับ เพราะว่าดอกที่มันเฒ่าแล้วก็เอาไว้ได้อยู่แล้วนะ จะหาเลือกเอาเฉพาะดอกที่ มันยังใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ ดอกแบบนี้นะครับผมนี่ หลายนะครับแต่ว่ามันเป็นดอกเฒ่าดอกบานเบิดนะครับผม มาสาเกินนะครับ ไม้นี่ก็ถือว่าหลายนะครับแต่ว่าเป็นดอก เฒ่านะครับผม เฒ่าดอกบานนะ แอนเบิดนะครับนี่ ก็เลือกเอาเฉพาะดอกที่เอาได้นะครับ ดอกนี้มันเฒ่าคักเก่าบ่ได้ก็ปล่อยไว้นะครับ ไปเป็นเสื้อเห็ดต่อไปนะครับผม ดอกก้ามก็มีดอกตูมดอกบานก็มีครับผม ครับคือเคลียร์ใบไม้ออกแล้วนะครับผม ก็จะเห็นเห็ดนะครับ เพราะว่าใบไม้มันหนานะครับ เคลียร์ออกก็จะเห็นเห็ดนะเนี่ย เคลียร์ไปเรื่อยนะครับผมครับพอได้รุ่นอยู่นะครับ นี่ เคลียร์ก็เห็นแวบๆนะครับผม เห็ดออกมานะครับ หรือออกมานำแห้งเคลียร์นะครับผม ก็เห็ดก็มีอยู่แต่ว่าใบไม้มันหนานะครับก็จะเคลียร์ มาไปเรื่อยนะ เคลียร์ไปก็พอเรื่อยๆอยู่นะครับผมสำหรับเห็ด หนามุมจุดหมายใหม่ปลาใหม่ครับ เจออีกจุดนึงนะครับผม ย่าง มั่วๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าย่างมาเบื้องนี้ มีโอกาสที่จะเหยียบ ดอกเห็ด เพราะว่าเห็ดมันเกิดหลายอยู่นะครับแต่ว่า ใบไม้ก็หลายนะครับผมก็เลย ค่อยๆไปค่อยๆย่างนะครับ ตอนนี้เถาฮักนะครับผม เถาแล้วนะ ดอกเถาไว้เป็นเสื้อเห็ดนะครับผม อันนี้ให้หาไปเรื่อยนะครับรุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับผม เคลียร์ไป เคลียร์ออกนะครับโอ้นี่ ดอกตูมเขาดอกตูมเนี่ยโอ้เสีย ดอกตูมเขานี่ ดอกตูมนะครับนี่ก็ดอกตูมนะครับ แสดงว่า เรื่องดอกเถาดอกตูมนะครับแต่ว่าถ้ามากกว่านั้นนี่จะ2-3 หมื่นนะจะหลายนะครับจะได้กระดอกงามนะครับผม แต่ว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับขาดดอกแต่ดอกงามครับ ตรงนี้เป็นขวยมดนะครับผม นี่ ดอกตูมๆนะครับงามๆอยู่นะครับผม นี่ก็ดอกนึงครับ แล้วก็มีดอกบาน บานสองดอกนี้ใส่ได้อยู่นะครับผม เป็นขวยมดนะครับ ดอกนี้ก็จะเป็น ใส่เห็ดต่อไปนะครับโอ้ มีให้เรียนไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม พอได้เก็บพอได้ลุ้นพอได้หาอยู่นะครับสำหรับเห็ดโคกนี่นะครับไม้นี่ อันนี้คือตอนนี้ลอกนะครับ1 2 3 4 5 5ต้นนะครับ ยังคงอ่อนอยู่สามารถที่จะเอาไปแกงได้นะครับ จุดนี้นะแค่ใบไม้ออกนะครับเห็น สีดอกงามๆนะมีกระดอกตุ่มงามครับผม แกงแซ่บคักนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับผม เป็นดอกตูมนะครับเนี่ย จะมีดอกบานๆนี่ก็ดอกตูมนะครับเริ่มเน่าก็มีนะครับผม ดอกบานก็หลายนะคุณ เนี่ย แอนเบิร์ดนะครับคุณ นะ ก็เสียดายอยู่นะครับมาทราบเกินไปนะครับ แต่ก็มีดอกตูมให้ได้เลือกเอาอยู่นะครับผม นี่ดอกเถาเบิดนะครับผมเนี่ย เอาบ่ได้นะครับ ดอกเถาแล้วนะครับผม มันนี่ก็ดอกเถานะครับเนี่ย มันเบิดนั่น โอ้เป็นตะสอนนะครับขันแม่นมาก ยัก2 มือที่แล้วนะครับ2 หรือ 3 มือที่แล้วนะครับ จุดนี้นะครับจะได้กระดอกตุ่มงามเลยนะครับผม นี่เขาเราเอาไปได้นะครับเอาไปเป็นเส้นเห็ดต่อไปครับผม หันหน้าฟังนี่นะครับพ่อจะเอาได้นะครับ นี่ ตุ่มงามนะครับนี่ ตอนนี้ดอกบานจะไว้ใช้ได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ แล้วก็2 ดอกนี่นะครับ นี่ถึง ดอกนี้นะครับ มันก็มีทั้งดอกตูมดอกบานนะครับ ดอกบานก็หลาย เถาก็หลาย เน่าก็หลายนะครับแล้วก็ดอกตูมๆก็พอมีให้เก็บ ไปเรื่อยๆอยู่นะครับผมสำหรับ หมายไม้ปลาไม้แห้งนี่ครับ แต่ซ้อนนะครับผมมีกระดอกบานๆดอกเถาเบิดนะครับโอ้ ดอกตูมก็มีอยู่นะครับ อันใดแค่ดอกตูมๆมาทีนะมันจะแซ่บนะมันก็ล้างง่ายแล้วก็บ่มุนนะครับ นี่ดอกเถาเถาไรก็เอาไปได้นะครับผมก็ปล่อยไว้เป็นเสื้อเห็ดต่อไปครับ ดอกบานนะครับผมเนี่ย บานแง่ๆนะครับ นี่ก็ดอกบานนะเถา นี่ก็ กำลังงามนะครับผม พอใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็2 ดอกตุ่มๆนะครับ แล้วเคลียร์หาต่อไปเรื่อยนะครับก็พอได้รุ่นไปเรื่อยนะครับหมดละ ที่สาหาดอกอยู่ครับมีทั้งดอกตูมดอกบาน สำหรับปลาแห้งนี่ครับผม งามนะครับ นี่ดอกเฒ่า งามเลยนะครับผม หลายดอกนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ เกี่ยวไป เนี่ย สรุปแล้วมีทั้งดอกตูม ดอกบาน ดอกเฒ่านะครับผม เราก็เลือกเอาดอกงามๆนะครับ ไปล้างไปแกงแซ่บๆนะครับ นะครับผม เจออีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกน่าจะ โอ้ ตุ่มๆ <laughs> กำลังจะบอกว่าน่าจะเป็นตุ่มนะ เพราะว่าเห็นโน่นๆ เห็นแต่ขานะครับ ก็บ่มั่นใจว่าเป็นดอกตูมหรือดอกบาน พอจะเปิดไม่ออกนะครับ ปรากฏว่าเป็นดอกตุ่มๆนะครับผม นี่ ถือเป็นดอกส่งท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม นี่ ดอกงามๆนะครับ คันได้กระดอกแบบนี้นะครับ แกงแซ่บเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเก็บเห็ดแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับ กับหมายใหม่ในการหานะครับ ก็คือจุดใหม่ ป่าใหม่ หมายใหม่นะครับ คนละขั้วกับที่หาในคลิปก่อนๆนะครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับ ที่เข้ามาหมายใหม่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทุกปีผมก็เคยมาอยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะมาเทื่อแรกนะครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับผม ก็ได้เห็ดพออยู่พอกินนะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเห็ดดอกเฒ่าดอกบานนะครับ ถ้าหากว่ามาก่อนหน้านี้จัก 2 ถึง 3 มื้อนะครับ คือประมาณจัก 2 ถึง 3 มื้อที่แล้วนะ จะมานะครับ สิได้เห็ดดอกงามๆนะครับ นี่ถ้ามาใกล้ 2-3 มื้อที่แล้วนะครับ ก็จะได้แค่ดอกตูมๆแบบนี้นะครับผม นี่ ตูมๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามามื้อนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เฒ่านะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ร้อยละ 70 นะครับ เป็นดอกบานดอกเฒ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นดอกตูมๆนะครับ ก็พอมีดอกตูมให้ได้เก็บอยู่นะครับ ก็ผสมปนเปกันไป ดอกใดที่มันเฒ่าคักก็เอาไว้เป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะครับ ดอกใดที่มันพอเอาไปล้างไปแกงได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ก็เอาไปนะครับ เอาไปเฮ็ด เอาไปล้างไปแกงได้นะครับ เอาไปล้างไปแกงกินนะครับผม นี่คือผลงานมื้อนี้นะครับ ในรอบนี้นะครับ กับป่าใหม่หมายใหม่นะครับ นอกจากเห็ดแล้วก็ยังได้อีหลอกนะครับ อีหลอกอยู่ในนี่ก็ประมาณจักห้าหกต้นนะครับผม อยู่ในกะต่านะครับ แล้วก็นอกกะต่าอีกนะครับผม ประมาณจัก 10 ลำได้นะครับผม ก็จะได้เอาไปแกงนะครับ อาจจะแกงใส่เห็ด หรืออาจจะแกงต่างหากนะครับ ก็คือแกงเห็ดต่างหาก แกงอีหลอกต่างหากนะครับ นี่คือแนวอยู่แนวกินนะครับ ที่มาหามื้อนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ด เป็นจุดหมายหลักเลยนะครับ แล้วก็จุดหมายรองก็คืออีหลอกนะครับ เห็นก็เอาไปนำนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่องน้อยๆช่องนี้ ESAN BANPA STORY ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองล้นถุงล้นทาไปแล้ว สวัสดีครับ